สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ModernNine TV ร่วมกับ ใหม่ Isuzu Mu X เสนอ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาอยู่กันอีกแล้วนะคะ กับบิวปิยพัฒน์เรือนล่าในรายการ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 นั่นเองค่ะ โดยเช้าวันนี้นะคะเหล่าสาวงามทั้ง 24 คนมาตักบาตรทำบุญกันที่โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ทนั่นเองค่ะ ภาพบรรยากาศของเหล่าสาวๆ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมในช่วงเช้าของผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คน คือการได้ทำบุญตักบาตรณริมชายหาดที่ทอดยาว บริเวณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ และสาวงามทั้ง 24 คนยังได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ และร่วมทำกิจกรรมเก็บขยะริมชายหาดร่วมกันอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คน ก็ได้เดินทางโดยคาราวานรถยนต์ Isuzu Mu X ไปทำกิจกรรมณศูนย์รักสุนัขหัวหิน ในพระบรมราชูปถัมภ์
นี้ผมรู้สึกยินดีนะครับ และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับนะครับคณะของ ว่าที่นางสาวไทยประจำปี 2557
เหล่าสาวงามทั้ง 24 คนได้มีโอกาสให้อาหารสุนัข และได้ร่วมทำกิจกรรมทาราบำบัดให้แก่สุนัข
สุนัขน่ารักมากๆค่ะ
ศูนย์นี้นะคะก็เป็นศูนย์ที่สำคัญศูนย์หนึ่งที่เราควรจะใส่ใจนะคะ แล้วก็ควรจะดูแลรักษาสุนัขของเราให้ดีนะคะ
และผู้เข้าประกวดนางสาวไทยทั้ง 24 คนยังได้มอบเงินให้แก่มูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 100,000 บาทค่ะ จากนั้นผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คนก็ได้เดินทางไปร่วมทำกิจกรรมกันที่ซีพายกอล์ฟคอร์สซึ่งเป็นสนามกอล์ฟบนพื้นที่กว่าพันไร่ สาวงามทั้ง 24 คนได้มีโอกาสเรียนรู้เทคนิคการไดรฟ์กอล์ฟเพื่อเสริมบุคลิกภาพ และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อตอกย้ำในด้านความสามารถที่หลากหลายของผู้เข้าประกวดทั้ง 24 คนค่ะ
คุณผู้ชมคะ ภาพบรรยากาศของเหล่าผู้เข้าประกวดสาวงามทั้ง 24 คนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะพรุ่งนี้นะคะเหล่าสาวๆ ทุกๆ คนค่ะ จะเข้าร่วมประกวดขวัญใจชาวหัวหินนะคะ ซึ่งใครจะได้รับตำแหน่งต้องติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้บิวต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ร่วมโหวตตำแหน่งนางงามขวัญใจมหาชน ในการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 ผ่านทาง SMS เพียงพิมพ์ MT ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบ ส่งมาที่ 4111001 ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงคืนวันที่ 20 พฤศจิกายน 2557
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน BSC International กลุ่มปตท และ